ส่วนซีเกมปีนี้ครับทีมชายและทีมหญิงทีมชาติไทยร่วมกลุ่มกับกัมพูชาตั้งแต่รอบแรกเลยครับ แม่จับสลากนี่ก็ดวงเหลือเกินนะฮะนายอรรถกรศิริลัทธยากรครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามอบให้นายปรีชาลาลุนรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาของกกทรวมทั้งนางโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการเทคนิคกีฬาของการแข่งขันซีเกมวาระสำคัญก็คือการจับสลากแบ่งสายกีฬาประเภททีมแน่นอนครับกีฬามหาชนไฮไลท์เนี่ยก็คือฟุตบอลนะฮะผลปรากฏว่าทีมชาติไทยครับอยู่ในกลุ่ม A และเพื่อนร่วมกลุ่มเรามีกัมพูชากับติมอร์เลสเตแข่งที่สนามตินสุรานนท์สงขลากลุ่ม B มีเวียดนามมาเลเซียลาวแล้วก็กลุ่ม C มีอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์และสิงคโปร์นะฮะสรุปติมอร์เลสเตเนี่ยได้ลงทะเบียนเรียบร้อยนะฮะก่อนหน้านี้เขา error เองนะครับไม่ได้เป็นความผิดพลาดจากทางไทยแต่อย่างใดนะฮะที่ออกมามีข่าวก็สุดท้ายไทยก็อนุมัติยอมให้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ได้ส่วนกลุ่ม A ของฝ่ายหญิงไทยก็เจอกับกัมพูชาอีกครับร่วมกลุ่ม A มีไทยกัมพูชาสิงคโปร์อินโดนีเซียกลุ่ม B มีเวียดนามเมียนมาฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียนะฮะซึ่งดร.ชาญวิทย์ผลชีวินนะครับในฐานะอุปนายกสมาคมท่านก็แสดงความคิดเห็นว่าจริงๆการร่วมกลุ่มกับกัมพูชาตั้งแต่รอบแรกเนี่ยถือว่าดีกว่าการไปเจอกันในรอบลึกๆนะเพราะว่าจะกดดันเรื่องการรักษาความปลอดภัย น้อยกว่าถ้าเจอกันในรอบลึกๆมันเข้มข้นแล้วเนี่ยอาจจะซีเรียสเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นนะฮะส่วนติมอร์เลสเตที่ไม่มีชื่อมาแข่งก่อนหน้านี้ก็ ยืนยันว่าเป็นความผิดพลาดมาจากทางนั้นเองนะครับเราก็เพิ่มชื่อเข้าระบบไปแล้วส่วนเป้าหมายมีอย่างเดียวครับไทยต้องการเป็นแชมป์ให้ได้
ส่วนตัวนะในแง่ทีมบริหารเนี่ยทางสมาคมก็ ซีเกมผมบอกเราไม่มีทีมไหนง่ายฮะ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาขึ้นมาใกล้เคียงกันหมด นะครับแต่ในส่วนตัวเนี่ยถ้าอยู่กับกัมพูชาได้ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยผมว่าดีกว่า เพราะว่าถ้าไปเจอรอบน็อกแปดทีมหรือสี่ทีมเนี่ยผมว่า ก็น่าห่วงเหมือนกันเพราะว่าแฟนคลับ คนไทยเยอะ <laughs> กำลังมีประเด็นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ที่อยากเห็นเหมือนกันครับ
ในร่มนะครับทีมชายกลุ่ม A มีไทยเวียดนามสิงคโปร์ลาวกลุ่ม B มีอินโดนีเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์เมียนมาทีมหญิงกลุ่ม A ไทยฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็กลุ่ม B มีเวียดนามกับอินโดนีเซียนะครับทางด้านนายปรีชาลาลุนก็เปิดเผยว่าไทยเนี่ยจะเตรียมการให้พร้อมที่สุดครับเพื่อต้อนรับนักกีฬาทุกชาติโดยได้วางแผนด้านความปลอดภัยและการดูแลผู้ชมอย่างดีที่สุดซึ่งมีการประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะในการดูแลความปลอดภัยทุกๆจังหวัดที่มีการแข่งขันครับ
ทางท่านรัฐมนตรีอรรถกรนะครับก็ได้เป็นห่วงแล้วก็ได้กำชับทุกๆฝ่ายนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยเองในการที่จะลงพื้นที่และฝ่ายเทคนิคในการที่จะไปดูพื้นที่ จัดการในเรื่องของการ ดูแลผู้ชมนะครับแล้วก็ให้ต้อนรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้าร่วมไปชมในสนามนี้ครับให้ได้ชมกันอย่างเต็มที่แล้วก็มั่นใจในความปลอดภัยทุกอย่างแล้วก็ ที่สำคัญครับนักกีฬาจากต่างประเทศต่างๆซึ่งตอนนี้เราแสดงถึงความมั่นใจให้กับทุกประเทศแล้วครับว่าสนามของเราการเดินทางแล้วก็การต้อนรับต่างๆรับรองว่านะครับนักกีฬาทุกคนนะครับได้รับ การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็สบายใจแล้วก็ได้แข่งขันกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ย้ำกันอีกทีใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคุณผู้ชมนะซีเกมเนี่ยจะจัดขึ้น เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ครับ ปีนี้มีเจ้าภาพ สาม จังหวัดกรุงเทพชลบุรีแล้วก็สงขลาครับ